เกิดเรื่องประหลาดในงานกฐินน้องอิงนะเรื่องประหลาดเรื่องแปลกอีกแล้ว เรื่องอะไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว เกิดเรื่องประหลาดที่มันเหลือเชื่อ ต้องบอกว่าคนฟังต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและการคิดนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนนะ คนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะคนที่เชื่อก็เชื่ออยู่ที่บุคคลนะครับลุงไม่ได้อวยหรือไม่ได้อะไรนี่ยกข้อเท็จจริงแล้วมีบุคคลมีตัวตนจริงๆมาพูดมากล่าวลุงเลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็ช่วงท้ายจะมีคลิปยืนยันว่าจริงตามนี้แล้วตามไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ <coughs> เรื่องแปลกเรื่องแรกมีหลายเรื่องแต่คลิปนี้จะเล่าหนึ่งเรื่อง <coughs> คลิปนี้จะเล่าหนึ่งเรื่องเดี๋ยวคลิปถัดไปจะเล่าอีกเรื่องนะครับเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่ามีแม่ FC คนหนึ่งนะครับอยู่แถวแถวปราจีนบุรีเนาะไปหาหมอไปตรวจร่างกายผลปรากฏว่าตัวเองมีเชื้อมะเร็งแล้วก็เป็นเนื้องอกในมดลูกมีเชื้อมะเร็งนะก็หลังจากรู้ข่าวจากหมอตรวจรู้ก็แย่เลยทรุดเลยนะครับทรุดร่างกายทรุดอ่อนแรงไม่มีแรงจะไปไหนทำอะไรนะหมดหวังในชีวิตว่างั้นนะคนที่รู้ข่าวว่าตัวเองเป็นมะเร็งก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อก็อยู่มาวันหนึ่งได้ไปดูคลิปน้องอิงนะเพชรบ้านแพงนี่แหละไปดูคลิปแล้วเห็นคนอื่นพูดว่าได้ดูแล้วสุขภาพจะดีขึ้นเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับคุณแม่ FC ท่านนี้ก็เลยเข้าไปดูแล้วก็ไปอธิษฐานขอให้ตัวเองสุขภาพดีหลังจากนั้นไม่นานอาการทรุดที่จากมะเร็งก็มีกำลังใจในการสู้ชีวิตมีกำลังใจในการสู้ชีวิตในการต่อสู้ที่จะเอาชนะโรคนี้นะเป็นตรวจแค่มีเชื้อนะครับแล้วก็ไปหลังจากนั้นก็ไปผ่าเอาเนื้องอกออกแล้วก็ไปรักษาตามกระบวนการประมาณเดือนหนึ่งก็กลับมาบ้านแล้วก็มีกำลังใจตามดูน้องอุ๋งอิ๋งดูโน่นนี่นั่นน้องอิงอยู่ตลอดเวลานะสามีเป็นข้าราชการหน่วยงานหนึ่งอยู่แถวปราจีนนะครับก็เห็นภรรยามีกำลังใจดีขึ้นก็ดูเข้ามาดูตามมาศึกษาน้องอิงตามผลปรากฏว่าดูแล้วมีความสุขดูแล้วโอ้เด็กคนนี้มันประหลาดอะไรประมาณนี้ แปลก แล้วหลายๆคนมาดูแล้วที่มีอาการโน่นนี่นั่นดีขึ้น ก็เกิดความเชื่อเข้ามาในใจของตัวเองนะ ก็เชื่อก็ดูแล้วก็พยายามทำตัวให้ดีอะไรเงี้ยดูแลตัวเอง นะ ผลปรากฏว่าอาการดีขึ้นมากลุกมาทำกิจกรรมได้เหมือนปกติมีกำลังใจทำอะไรต่ออะไรได้เหมือนปกติเลย แล้วก็ช่วงที่เป็นช่วงที่รักษานะครับไปเจอน้องอิง ที่งานงานหนึ่ง นะแถวๆบ้านที่อยู่นะไปก็ไปกอดน้องอิง ขอกอดเลยนะไปกอดเสร็จก็บอก ขอแม่กอดหน่อยแม่อาจจะกอดครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะมีการกอดครั้งต่อไปไหม น้องก็อะไรแม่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 อะไรเงี้ย ก็ แม่ FC ท่านนั้นก็เลยเล่า เหตุการณ์ว่าตัวเองเป็นมะเร็งโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย น้องอิงก็กอดแล้วก็ส่งกำลังใจตบไหล่ตบบ่าตบหลังอะไรเงี้ยนะให้กำลังใจ คุณแม่ท่านนั้นก็มีกำลังใจเข้ามาสู้ชีวิตในการที่จะ ไม่ท้อแท้เกี่ยวกับมะเร็งแล้วก็ตามดูน้องอิงดูข่าวดูอะไรน้องอิงตลอดเวลา จนสุขภาพดีขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับ ไปตรวจแล้วไม่มีเชื้อละ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ก่อนที่จะไปหาน้องอิงก็ผอมผอมดำดำนะ ตอนนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์มา หาน้องอิงทั้งสามีภรรยาเลยในงาน กฐินปีนี้ก่อนที่จะมางานกฐินก็ไปดูน้องแสดงที่ ปราจีนบุรีเนาะ แม่ FC ท่านนี้ท่านทำเขาเรียกอะไรอะ เงินหวานทานแพ็คใส่ห่ออย่างดี ก็เอาไปยื่นให้น้องหน้าเวทีน้องอิงก็แม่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 เหมือนจำนางได้แล้วก็ทักแล้วก็บอกว่าไปนะไปงานทำบุญด้วยกันนะ ผลปรากฏว่า สองสามีภรรยาสามีต้องลางานมาเพื่อที่จะมางานกฐิน มันเป็นเรื่องที่ รู้ได้เฉพาะตัวนะมันไม่ใช่ อะไรมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะตัวต้องใช้ วิจารณญาณในการชมในการฟังนะใครไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัสจะไม่รู้ว่าทำไมสองสามีภรรยาท่านนี้ก็บอกว่า มีคนหลายหลายคนบอกว่ามา ว่าสองท่านว่าบ้า อุ๋งอิงเป็นลูกเหรอทำไมดูขนาดนั้นตามขนาดนั้นอุ๋งอิงเป็นญาติเหรอ นะสองสามีภรรยาก็มีคำตอบให้เพราะว่าตอบตัวเองยังไม่ได้ไม่รู้ว่ารักทำไมรักเพราะอะไรแต่มันอยู่ในใจมัน กินมันตื้อในใจไม่รู้ไม่มีเหตุผลจะอธิบายให้ใคร รู้เรื่องจะว่าบ้าก็บ้าไปเถอะ แต่ทำแล้วตัวเองดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น ได้ ชีวิตดีๆกลับมา ตัวเองก็พร้อมที่จะทำนะครับ เดินทางจาก ปราจีนบุรีมาศรีสะเกษนี่โอ้โห 5-6 ชั่วโมงนะครับมานอนค้างคืนเองมา อยู่มาใกล้ชิดมา <coughs> ช่วยงานมาทุกอย่างอะ ทำอย่างมีความสุขมาด้วยหัวใจอะ แล้ว คนที่เป็นลักษณะแบบน้องอิงเนี่ย เป็นลักษณะสองสามีภรรยาคนนี้ เยอะมากนะในการที่จะมา ร่วมงานร่วมกิจกรรมกับน้องอิง ทำแล้วมันมีความสุข ไปถามได้เลยทีมงานเขาเรียกอะไรนะ บ้านฮักนะครับที่มี ผู้ใหญ่หมู่ศูนย์พารถตู้มา6คันรถตู้ มาทำไม ไปที่ไหนก็ไปไปเพื่ออะไร หาเหตุผลตอบตัวเองก็ไม่ค่อยได้นะแต่รู้แต่ว่ารักอ่ะอยากจะไปอ่ะอยากจะไปใกล้ชิดไปแล้วมีความสุขอ่ะ มันไม่มีเหตุผลที่จะตอบ คนอื่นแต่มันมีเหตุผลลึกๆอยู่ในใจว่าโอ้มันมีความสุข ทำแล้วมันดีทำแล้วมันอบอุ่นอะไรประมาณนี้ ใครเป็นแบบนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะลุงก็อยากจะรู้ว่าเป็นไหม นะลุงก็หนึ่งคนนะที่เป็นหมายความว่า รักแบบไม่มีเหตุผล รักแล้วไม่ต้องการผลตอบแทนน้องจะรวยกับเราก็ช่าง น้องจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ขอให้ได้รักน้องได้ติดตามได้พูดคุย ได้ใกล้ชิดกับกลุ่มคนที่รักน้องแล้วมีความสุข สอง สามีภรรยาที่เป็น FC น้องอิงแล้วก็มีอาการดีขึ้นจากโรคอันนี้ไม่ได้อวยอันนี้ข้อเท็จจริงนะเดี๋ยวดูคลิปเลย นะว่าเป็นประมาณไหนเนาะเอาดูคลิปดีกว่า
ก็เที่ยวแบบ เที่ยวหาหมอตรวจอะไรแต่ว่ากำลังใจอ่ะกำลังใจเราคิดว่าเรากำลังใจดี
ครับ
ก็ไปดูน้องเลยนะตามไปกรุงเทพน้องไปกรุงเทพเราอยู่ปราจีนนี่แล้วก็บ้านเราอยู่รังสิตอยู่แล้วเราก็ไปกันอยู่แถวนั้นอ่ะ
ครับ
ไปดูน้องตลอดอ่ะไป
แล้วทุก
หาหลังเวทีมั่งอะไร
เนี่ยแล้วทุกวันนี้คือหาย
โอ้โหอ้วนเลย
นะ
อ้วนเลย <laughs> อ่ะ
เพราะว่าอะไร พอไปตรวจซ้ำอีกรอบแพทย์บอกไม่พบ
มะเร็ง มะ
ไม่
มะเร็งหายไปไหนใช่ไหม
ต้องผ่าตัดเอาเนื้อออก
เราก็ต้องยอม
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ต้องผ่าตัดเอาเนื้อออกเนื้อที่
เพราะว่ามันเป็นแบบพังผืด
เนื้อตายอ่ะ พังผืดอ่ะ
พังผืดที่เกาะที่มดลูก
อืม
นี่ไงกำลังใจ หลายๆคนก็
ใช่ครับ
สุดยอดไหม นี่คือของจริงของแท้นะครับของแท้ที่ ไม่ใช่เมคขึ้นมาหรือใครจะแกล้งหรือใครจะเป็นหน้าม้าไม่มีนะ สองสามีภรรยาพูดมาจากหัวใจจริงๆนี่แหละเหตุการณ์ประหลาดแปลกมากนะแปลกจริงๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>